ทีนี้ก็ถึงความเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ในภาษาคนจะมีแต่ความเห็นแจ้งไม่มีแทงตลอด ความเห็นแจ้งก็เห็นตามเหตุผลที่ใช้เหตุผลตามธรรมดาสามัญสามัญสำนึก ก็เรียกว่าเห็นแจ้งได้ ระดับหนึ่ง แต่เป็นไปตามเหตุผล ที่ความเห็นแจ้งสูงสุดเป็นความเห็นแจ้งแทงตลอดนั้นอยู่เหนือเหตุผลไม่ต้องใช้เหตุผลเลยไม่เกี่ยวกับเหตุผลเลย ไม่ต้องเอาเหตุผลมาใช้เลยมันอยู่เหนือเหตุผล ไม่ต้องพิจารณาจริงไหมดีไหมถูกไหมน่าจะคำว่าเป็นสุขไหม มันรู้สึกได้ด้วยใจ ไม่ต้องใช้เหตุผลก็ สรุปว่าอย่างนั้นก็แล้วกันว่า ความเห็นแจ้งภาษาคนเห็นตามเหตุผล ภาษาธรรมเห็นอยู่เหนือเหตุผลไม่ต้องใช้เหตุผล